บานเลื่อนหรือประตูบานเลื่อนฝืดเปิดปิดยาก เปิดปิดแล้วมีเสียงดังนำประตูบานเลื่อนบานด้านนอกออก โดยสามารถยกออกได้เลย สำหรับการยกหรือการนำประตูบานเลื่อนออก ให้จับที่บริเวณกึ่งกลางบานเลื่อน แล้วยกบานเลื่อนขึ้นให้ล้อหลุดออกจากราง จากนั้นก็สามารถนำบานเลื่อนออกได้เลย เมื่อนำบานเลื่อนออกทั้งสองบานแล้วทำความสะอาดรางบานเลื่อนให้สะอาด ไม่ว่าจะเป็นที่ด้านล่าง ด้านบน และที่ด้านข้างทั้งสองด้าน เมื่อทำความสะอาดรางบานเลื่อนเสร็จ ทำความสะอาดล้อบานเลื่อนให้สะอาด โดยใช้แปรงปัดเอาเศษต่างๆออกให้หมด ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นหรือหยากไย่ เมื่อปัดเศษต่างๆออกหมดแล้ว ใช้ผ้าเช็ดเศษโคลน เศษดิน ที่ติดอยู่ในร่องล้อบานเลื่อนออกให้หมด เมื่อเช็ดทำความสะอาดล้อบานเลื่อนจนสะอาดทุกล้อแล้ว ใช้น้ำมันอเนกประสงค์ ทำการฉีดที่บริเวณแกนล้อบานเลื่อนทุกล้อ ฉีดทั้งด้านในและด้านนอก เมื่อฉีดน้ำมันอเนกประสงค์เสร็จใช้ไขควงหัวแฉกขันสกรูยึดล้อบานเลื่อนที่หลวมเข้าให้แน่น โดยนำยางปิดรูสกรูยึดล้อบานเลื่อนออก โดยสามารถดึงออกได้เลย เมื่อนำยางปิดรูออกแล้ว ใช้ไขควงหัวแฉกสอดเข้าในรู จากนั้นขันสกรูยึดล้อบานเลื่อนเข้าให้แน่น โดยการขันเข้าให้ขันไปตามเข็มนาฬิกา ขันเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วนำยางสำหรับปิดรูสกรูยึดล้อบานเลื่อนปิดรูสกรูไว้ จากนั้นนำบานเลื่อนหรือประตูบานเลื่อนใส่กลับเข้าที่เดิมสำหรับการใส่ให้ใส่บานที่อยู่ด้านในก่อน โดยยกหรือดันบานเลื่อนเข้าในขอบด้านบน แล้วดันล้อบานเลื่อนเข้า ให้ตั้งอยู่บนรางที่ด้านล่าง เมื่อใส่บานด้านในเสร็จ ใส่บานด้านนอก เมื่อใส่บานด้านนอกเสร็จ หรือใส่ประตูบานเลื่อนเสร็จทั้งสองบานแล้ว ทำการปรับตั้งประตูบานเลื่อนให้พอดี โดยนำยางปิดรูสกรูสำหรับตั้งบานเลื่อนออก จากนั้นใช้ไขควงหัวแฉก ขันสกรูสำหรับปรับตั้งบานเลื่อนไปตามเข็มนาฬิกาเพื่อยกบานเลื่อนขึ้น โดยทำการปรับตั้งทั้งสองด้านของบานเลื่อน เมื่อปรับตั้งบานเลื่อนเสร็จทั้งสองด้านแล้วนำยางปิดรูสกรูสำหรับปรับตั้งบานเลื่อนใส่กลับเข้าที่เดิม จากนั้นก็สามารถเปิดปิด หรือใช้งานประตูบานเลื่อนได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผม ชวนากร สวัสดีครับ